YouTube ชื่อว่าช่อง krunan Channel นะครับ เปิดสอนวิชาภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ หนังสืออัปโหลดนะครับ เป็นหนังสืออัปโหลดวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นม.4 ม.5 ม.6 ก็คือ upload 4 upload 5 และก็ upload 6 นะครับ มาสอนลงในช่อง krunan Channel แล้วนะครับ ขอบใจมากนะครับลูกนักเรียนทุกคนนะครับ สองต่อนะครับนะหนังสือ upload 4 วิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นม.4 ทั่วประเทศนะครับ ที่ใช้หนังสือเล่มนี้ ชื่อเรื่องคือ Trivial Times นะครับ Time ก็แปลว่าเวลา Trivia นะครับ แปลว่าเกี่ยวกับเรื่องเล็กๆน้อยๆหรือเรื่องที่ไม่สำคัญ คำว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องไม่สำคัญนี่จริงๆแล้วพอคุณครูแปลในเนื้อเรื่องแล้วมันเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับ แต่ที่เขาพาดหัวว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆไม่สำคัญนั้นเพราะว่าเป็นเรื่องความรู้ส่วนตัวความรู้รอบตัวนะครับที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเราบางคนก็อาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่สำคัญ เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ไม่ได้เกี่ยวกับตัวเราเองไม่สมควรที่จะรู้แต่ไม่ใช่นะครับนะเรามาดูกันนะครับนั่นก็คือ ให้ listen and say นะครับให้ฟังแล้วก็ให้พูด ให้ match the job นะครับให้จับคู่งานต่างๆนะครับ to the people in the picture กับผู้คนชื่อของผู้คนในรูปภาพ นะครับดังนั้นก็เอาคำเหล่านี้มาเขียนลงตรงนี้เลยนะครับ a pilot pilot ก็คือผู้หญิงนะครับอเมเลียนะครับเอิร์ธฮาร์ตนะครับเป็นนักบินเมื่อปีคริสตศักราช 1897 ถึง 1937 ส่วนคนที่สองนะครับก็คือชาล ดิกเคนนะครับชาลดิกเคนนะครับเป็นนักเขียนนะครับ writer นะครับอยู่ในช่วงระหว่างคศ 1812 ถึง 1870 รายต่อไปนะครับผมนั่นก็คือ มาเรียคูรีนะครับมาเรียคูรีนั้นเป็น scientist นะครับเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับ อยู่ในปีคศ 1867 ถึง 1934 ต่อไปนะครับอเล็กซานเดอร์เกรแฮมเบลนะครับซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีนะครับนะ เป็น an inventor นะครับเป็นนักประดิษฐ์นะครับอยู่ในปีคศ 1847 ถึง 1922 บุคคลต่อไปนะครับก็คือคริสโตเฟอร์โคลัมบัสนะครับ หลายๆคนก็คงรู้จักดีนะครับ นั่นก็คือเป็น an explorer นะครับเป็นนักสำรวจนะครับนะอยู่ในปี 1451 ถึง 1506 ต่อไปก็คือยูริกายารินนะครับ ซึ่งเป็น an astronaut นะครับ เป็นนักบินอวกาศนะครับนะ ไปเหยียบดวงจันทร์เป็นคนแรกนะครับ ในปี 1934 มีอายุอยู่นะครับในช่วง 1934 ถึง 1968 ต่อไปนะครับก็คืออลิซาเบธที่ 1 นะครับ สมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่ 1 นะครับ ก็เป็น queen นะครับ เป็นสมเด็จพระราชินี อยู่ในยุคคศ 1533 ถึง 1603 นะครับ และรายสุดท้ายก็คืออัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะครับอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะครับ อยู่ในช่วง 1879 ถึง 1955 นะครับ ซึ่งเป็นนักฟิสิกส์นะครับนะ physicist นะครับ เป็นนักฟิสิกส์ ดังนั้นเขาบอกว่าให้ ask and answer question นะครับ ให้ถามแล้วก็ตอบคำถาม as in the example นะครับ โดยเอาตัวอย่างนี้ไปตั้งเป็นคำถามตามประวัติของบุคคลสำคัญในแต่ละท่านเมื่อกี้นะครับ What did Amelia Earhart do? เขาถามเป็น past simple tense นะครับ เพราะเป็นเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้ว และบุคคลท่านนี้ก็ได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับ ก็เลยถามว่า Amelia Earhart นะครับ do ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าทำอะไรนะครับ แต่แปลว่าประกอบอาชีพอะไรนะครับนะ ก็เลยตอบอาชีพไปเลยนะครับ ตอบว่า she was a pilot นะครับ ถามเป็น past simple ตอบ past simple นะครับ ดูได้จากคำกริยา คือคำว่า was นะครับ แปลว่าหล่อนเป็นนักบินนะครับ When was she born นะครับ ข้อนี้ก็ถามเป็น past simple tense เหมือนกันนะครับ When was she born เนี่ยแปลเป็นภาษาไทยนะครับ แปลว่าหล่อนเกิดเมื่อไหร่ แต่แปลตามหลักไวยากรณ์แปลว่าหล่อนถูกเกิดเมื่อไหร่นะครับนะ ไม่ทราบว่านักเรียนหรือท่านผู้ชมเคยได้ยินคุณครูสอนแบบนี้มาหรือเปล่านะครับนะ เป็น passive voice นะครับนะ เพราะว่า verb to be ตามด้วยกริยาช่อง 3 นะครับนะ นี่ถือว่าเป็นกริยาช่อง 3 เพราะคนเกิดเนี่ยนะครับ ถ้าคนเกิดเองนี่ก็คือผู้หญิงนะครับที่คลอดลูก แต่ถ้าเราถูกเกิดออกมานี่ก็ต้องใช้ว่า was นะครับ born นะครับ ดังนั้นนะครับคำตอบตอบสั้นๆว่า in 1897 แต่ถ้าตอบเต็มๆก็ต้องตอบว่านะครับ he or she นะครับ she was born in นะครับ ถ้าตอบเต็มๆเดี๋ยวคุณครูเขียนประโยคเต็มให้หน่อยนะครับนะ นักเรียนจะได้รู้ว่าประโยคเต็มนั้นตอบอย่างไรนะครับ ต้องตอบว่า she นะครับนะ was born in นะครับ 1897 นะครับ นี่คือตอบเต็มๆ แต่ก็ตอบสั้นๆว่านะครับ in 1897 แล้วเขาก็ถามว่า When did she die นะครับ When did she die เป็น past simple tense หมดนะครับ แล้วอย่าลืมว่าหลัง did นั้นตามด้วยกริยาช่องหนึ่งห้ามเติมอะไรทั้งสิ้นนะครับ เป็นช่องหนึ่งที่เป็น verb เป็น verb เป็น verb pure หรือเป็น verb infinitive นะครับ เขาตอบสั้นๆว่า 1977 37 นะครับ เหมือนเดิมนะครับนะถ้าเราจะตอบแบบยาว ก็ต้องตอบว่าอะไรครับ ต้องตอบว่า he died นะครับนะ ตอบว่า he died ถามด้วย past simple ตอบด้วย past simple นะครับ in 1937 นะครับ แต่เขาตอบสั้นๆ โอเคไหมครับ นักเรียนต้องพยายามตอบแบบยาวให้ได้นะครับนะตอบแบบยาวให้เป็นจะได้เก่งๆนะครับ ดังนั้นมาดูประวัติคนที่สองนะครับ ก็คือชาลดิกเคนนะครับ ก็ถามเหมือนเดิมถามว่า What did Charles Dickens do นะครับ ก็ตอบ he was a writer พอตอบว่า when was he born นะครับ เขาถูกเกิดเมื่อไหร่นะครับ จริงๆแล้วถ้าแปลให้ถูกหลักไวยากรณ์แปลว่าอย่างนั้น แต่เขาไม่แปลกันอย่างนั้นนะครับนะภาษาไทยเขานิยมใช้ว่าเขาเกิดเมื่อไหร่นะครับ ก็ตอบ he was born นะครับ in นะครับ ถ้าแปลตามไวยากรณ์ว่าเขาถูกเกิดในปี 1812 แต่แปลเป็นไทยให้เข้าใจง่าย อย่าไปแปลว่าเขาถูกเกิดนะครับนะ ให้แปลว่าเขาเกิดเมื่อปี 1812 When did he die นะครับ เขาเสียชีวิตเมื่อไหร่นะครับ ก็ he died เติม ed นะครับนะคุณครูเขียนตัวเขียวให้นะครับ เพราะนี่คือเป็นการตอบแบบยาว แต่ถ้าตอบแบบสั้นนะครับ เหมือนข้อต่อไปนะครับ ก็คือ What did Maria Curie do? Maria Curie ประกอบอาชีพอะไรนะครับ ถ้าแปลเป็นไทย แปลว่า she was a scientist หล่อนเป็นนักวิทยาศาสตร์ When was she born? She was born in หรือว่าตอบสั้นๆ in When did she die นะครับ in ตอบสั้นๆ ต่อไปนะครับ What did Alexander Graham Bell do นะครับ Alexander Graham Bell ประกอบอาชีพอะไร He was an inventor นะครับ เขาเป็นนักประดิษฐ์นะครับ When was he born? เขาเกิดเมื่อไหร่ตอบปี When did he die? ระหว่าง when was he born กับ when did he die เดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติมตรงนี้นะครับนะเมื่อกี้คุณครูพูดไปแล้วนะครับว่าเขาถูกเกิดเมื่อไหร่เนี่ยเป็น passive voice โครงสร้างของ passive voice นะครับก็คือประธานบวก verb to be บวก verb ช่อง 3 นะครับ ดังนั้นเมื่อเป็นประโยคคำถามก็เรียงแบบนี้นะครับ ส่วน when did he die นะครับ When was he born ก็เป็น passive voice ที่เป็น past simple ส่วน when did he die นะครับ ต้องถามด้วยเอา verb to do มาช่วยนะครับ เพราะว่า die เป็นคำกริยานะครับ มีคำกริยาอยู่ทำเป็นประโยคคำถามเอา verb to do มาช่วยในกรณีที่ไม่มี verb to be และไม่มี verb to have และไม่มี modal verb อยู่นะครับ ให้ verb to do มาช่วย เรียนกับครูอภินันท์นะครับนะ อธิบายให้แปลให้ทุกคำศัพท์จับมาเขียนให้ทุกประโยคและโขกด้วยหลักไวยากรณ์นะครับนะ นี่คือสไตล์การสอนของครูอภินันท์ ถ้าเห็นว่านะครับกับผมสอนมีสาระมีประโยชน์นะครับ สามารถที่จะกด subscribe กดไลค์กดแชร์ได้ทุกๆ แพลตฟอร์มนะครับ ต่อไปเขาถามว่า what did Christopher Columbus do นะครับ Christopher Columbus ประกอบอาชีพอะไรนะครับ He was an explorer นะครับ เขาเป็น นักสำรวจนะครับ When was he born นะครับ He was born in นะครับ When did he die? He died in นะครับ What did Yuri Gagarin do นะครับ He was an astronaut เขาเป็นนักบินอวกาศ When was he born นะครับ When did he die? What did Elizabeth First นะครับนี่ Elizabeth one นะครับนะ Elizabeth First นี่ตัว I นะครับนะตัว I ใหญ่ do นะครับ หรือ Elizabeth ที่หนึ่งนะครับนะต่อว่า she was a queen นะครับ พระองค์เป็นสมเด็จพระราชินี When was she born นะครับ พระองค์ทรงประสูติเมื่อไหร่ When did she die นะครับ พระองค์ทรงเสด็จสวรรคตเมื่อไหร่ What did Albert Einstein do นะครับ Albert Einstein ประกอบอาชีพอะไร He was a physicist เขาเป็นนักฟิสิกส์ When was he born นะครับ เขาเกิดเมื่อไหร่ When did he die เหมือนเดิมนะครับผม ไปต่อนะครับผมนั่นก็คือข้อที่ 2A นะครับเขาถามว่า Are you a trivial whiz นะครับ whiz นะครับ นอกจากจะแปลว่าลมพัดหวือหวือนะครับ เสียงดังหวือหวือแล้วแปลว่า คนที่มีความสามารถพิเศษนะครับนะ WIZZ แปลว่าคนที่มีความสามารถพิเศษ Trivia นะครับ นอกจากจะแปลว่าเรื่องไม่สำคัญแล้ว แปลว่าเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ดังนั้น Are you a trivial whiz แปลว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถพิเศษในเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ใช่หรือไม่นะครับ โดย test your knowledge นะครับ ให้ทดสอบความรู้ของนักเรียน in the category นะครับ ในหมวดหมู่ต่อไปนี้นะครับ of amazing feats ซึ่งเป็นความสำเร็จที่น่ามหัศจรรย์เหลือเกินนะครับของบุคคลเหล่านี้ ข้อที่หนึ่งก็ถามว่า which ocean did the first female pilot Amelia Earhart fly solo over? เขาบอกข้ามมหาสมุทรอะไรนะครับที่นักบินนะครับ ผู้หญิงคนแรกนะครับ ที่ชื่อว่าเอมิเลีย เอียฮาร์ตได้บินข้ามนะครับไปอย่างช้าๆนะครับคำตอบก็คือมหาสมุทรแอตแลนติกนะครับ ข้อ 4 นี่คือเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ข้อที่2นะครับ When did James Naismith นะครับนะตรงนี้เขียนตัดภาพมาขาดไปนิดหนึ่งนะครับ Naismith นะครับ When did James Naismith invent basketball? เจมส์เนลสมิธนะครับได้ประดิษฐ์บาสเกตบอลมาเมื่อไหร่นะครับ ก็ตอบข้อ B นะครับ 1891 ข้อ 3 ครับ Where did Charles Dickens นะครับ work when he was a child? ตอนที่ชาลส์ดิกเคนนะครับเป็นเด็กอยู่นั้นเขาทำงานที่ไหนนะครับ ตอบข้อ 4 นะครับ in a shoe polish factory ในโรงงานอุตสาหกรรมที่ขัดรองเท้านะครับ ข้อ 4 ครับผม Who was the first female Nobel Prize winner? ใครนะครับเป็นผู้ที่ได้รางวัลโนเบลเป็นผู้หญิงเป็นท่านแรกเป็นคนแรกนะครับคำตอบก็คือเมเรียคูรีนะครับข้อ 4 ข้อ 5 ครับผม Samuel Morse created the telegraph and the Morse code ตัวทีครับ Samuel Morse นะครับได้ประดิษฐ์โทรเลขนะครับผมและก็ประดิษฐ์ Morse code ขึ้นมานะครับ ก็เลยเรียกชื่อท่านไปเลยนะครับ Morse code Where was he born นะครับ เขาเกิดที่ไหน เขาเกิดที่อเมริกานะครับตอบข้อ 4 ข้อที่ 6 ครับผม When did Alexander Fleming discover penicillin? Alexander Fleming นะครับได้ค้นพบยาเพนิซิลินนะครับผมเมื่อไหร่ ตอบข้อ B นะครับ 1928 ข้อที่ 7 ครับผม Who was the first queen of England นะครับ ใครเป็นสมเด็จพระราชินีพระองค์แรกของประเทศอังกฤษคำตอบนะครับก็คือข้อ A นะครับ Mary ที่ 1 นะครับนะ อ่านว่า Mary first นะครับนะ Mary ที่ 1 ข้อที่ 8 ครับผม How did Abraham Lincoln die? เอา How did Abraham Lincoln die? Abraham Lincoln นะครับ ถึงแก่กรรมด้วยสาเหตุอะไร ตอบข้อ C นะครับ in a train ตอบข้อ B นะครับผม someone shot him มีใครบางคนยิงเขานะครับ ยิงเขาก็คือโดน โดนลอบสังหารนั่นเองนะครับ ข้อ 9 ครับผม Who were the first people to reach the top of Mount Everest นะครับใครคือคนคนแรกนะครับที่ปีนขึ้นไปถึงยอดเขาเอเวอเรสต์นะครับคำตอบก็คือเซอร์ เอ็ดมุนด์ฮารีและก็เทนซิงโนเกนะครับตอบข้อ 4 แล้วก็ข้อสุดท้ายท้ายสุดนะครับก็คือ How many voyage did Christopher Columbus make? Voyage นะครับแปลว่าการเดินทางนะครับนะการเดินทางจำนวนกี่ครั้งที่คริสโตเฟอร์โคลัมบัสได้เดินทาง คำตอบก็คือ 4 นะครับ 4 ครั้งข้อ 4 และแล้วก็จบหน้าที่ 82 เลยนะครับผม
Alright. Okay. Alright, alright, alright. Okay.